เหรียญพระสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ ปี 2518 รุ่นนี้ไปออกที่วัดเขาดินนะครับ วัดเขาดินวนารามนะครับ นี่ ออกแบบได้สวยงามนะครับ รุ่นนี้ก็มีประสบการณ์นะครับ มีประสบการณ์เหนียวสุดๆเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ ราคาเล่นหาก็อยู่ที่ประมาณหลักร้อยปลายๆนะครับ เนื่องจากพระมีประสบการณ์ชัดเจนนะครับ นี่ แกะพิมพ์นะครับ ดูความคมนะครับ ความของริ้วจีวรนะครับ นี่ ตัวอักษรนะครับ เห็นไหมครับ คมชัดนะครับ นี่ พื้นเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ นี่ตัวอักษรนะครับ ชัดเจนนะครับ คมชัดนะครับ นี่ดูยันนะครับ คมชัดนะครับ รูป เจดีย์บนยอดเขานะครับ นี่ หูปิ้นนะครับ ไม่ต้องมีปิ้นนิดๆนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ปั๊มแล้วก็ฉีกขาดนะครับ ถ้ามีรอยฉีกขาดนี่ส่วนมากก็จะ เป็นเหรียญแท้นะครับ นี่